สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้จะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะเลยเรื่องของว่าเลือดจางกินอะไรดีคะคุณหมอก็เลยอยากที่จะนำมาอัดเป็นคลิปนะคะจริงๆแล้วเรื่องของการสร้างเลือดการเพิ่มเลือดการทำให้เลือดลมไหลเวียนดีเนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของการกินอย่างเดียวนะแต่ในเมื่อคำถามมันมาเรื่องของการกินซึ่งมันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันวันนี้แดงจะนำมาบอกให้ฟังนะคะมีอยู่5อย่างที่อยากจะให้คนที่เลือดจางเนี่ยลองกินดูเพื่อที่จะเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะคะแต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องของการกิน5อย่างเนอะแดงอยากพูดก่อนว่าอยากให้มองร่างกายเราเป็นองค์รวมอะค่ะร่างกายเราอาจเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนรถเลยนะคะแม้ว่าเราจะเติมน้ำมันก็คือกินดียังไงน้ำมันแบบโอ้โหดีมากเลยแต่ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าพลังของรถมันไม่ดีรถแบบเสื่อมมากเลยเราไม่ได้ดูแลรักษามันเลยอย่างเงี้ยหรือว่าในรถก็เต็มไปด้วยอะไรที่มันทำให้ขับเคลื่อนไม่ดีอะค่ะการบำรุงรักษาตลอดมาของเราไม่ดีมันก็ทำให้น้ำมันที่เข้าไปดีเนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์ทำให้รถมันแล่นดีนึกภาพออกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาดูแลร่างกายเนี่ยคนที่บอกว่าเลือดจางกินอะไรดีวันนี้เดี๋ยวเอาเรื่องการกินไปด้วยแต่ว่าเรามองให้ครบองค์ด้วยเนอะนอนก็เพิ่มเลือดได้ค่ะการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดด้วยการออกกำลังกายก็เพิ่มเลือดได้จิตใจสงบก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีได้เพราะฉะนั้นเป็นองค์รวมนะคะแต่เรื่องของการกินก่อนเลยคนที่มีการเลือดจางก่อนจะไปการกินดูอาการก่อนเลือดจางมองจากอาการของเรายังไงได้บ้างคือจะมีอาการอ่อนเพลียค่ะบางทีก็หน้ามืดตาลายสมองไม่ปลอดโปร่งนะคะบางคนจะมีอาการมือเท้าเย็นถ้าเกิดว่าแหวะเปลือกตาออกมาดูก็จะเห็นว่าเปลือกตาจะออกแนวซีดๆหน่อยนะคะผมร่วงก็มีนะคะอาจจะติดเชื้อได้ง่ายเจ็บป่วยได้ง่ายคือภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงนั่นเองนะคะอาการเหล่านี้พอเราเริ่มรู้สึกแล้วเราก็ลองมาปรับดูจะทำยังไงได้บ้างยังมีหลักเรื่องของการกินอยู่5ข้อค่ะ1เลยนะคะเลือดประกอบด้วยอะไรบ้างส่วนประกอบสำคัญก็คือธาตุเหล็กคราวนี้พอนึกถึงธาตุเหล็กเนี่ยคนจะนึกถึงอะไรผักโขมแต่จริงๆแล้วในหมวดผักนะคะผักโขมในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีธาตุเหล็กเยอะมากๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะแต่อยากให้เน้นแบบนี้แต่อยากให้กินผักตามฤดูกาลค่ะคือผักใบเขียวเนี่ยมีธาตุเหล็กซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในเลือดเนี่ยสูงอยู่แล้วเนอะแต่ว่าที่จะมีสารอาหารครบถ้วนที่สุดคือผักตามฤดูกาลค่ะผักที่มันงอกมาในฤดูที่เหมาะสมของมันมันจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเฮ้ยกินผักโขมอย่างเดียวเนาะกินผักใบเขียวนี่แหละแต่ว่ากินให้หลากหลายแล้วเน้นกินตามฤดูกาลคุณจะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ2ก็คือคนที่มีเลือดจางเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้กิน macrobiotics เคยได้ยินไหมคะ macrobiotics ก็คือคนที่กินผักใบเขียวแล้วก็ธัญพืชเป็นหลักไม่ค่อยเน้นเนื้อสัตว์เท่าไหร่นะคะคือไม่ได้บอกว่าการกินแบบนี้ไม่ดีนะแต่มันดีเฉพาะในคนบางกลุ่มค่ะอย่างเช่นคนอเมริกันอย่างเงี้ยคนยุโรปที่เขาตัวใหญ่ๆเขามีแนวโน้มมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกินไขมันสูงแบบนี้ค่ะอันนี้กิน macrobiotics ดีนะคะแต่ในคนเอเชียแดงว่าโดยเฉพาะผู้หญิงเอเชียเนอะก็ไม่ได้แบบโอ้โหอ้วนหรือว่าตัวใหญ่ขนาดคนยุโรปอะเราออกแนวตัวเล็กผอมด้วยซ้ำนะคะโดยเฉพาะคนเลือดจางเนาะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะหันมากินอย่างหลากหลายค่ะไม่ควรเน้นแบบบางคนกินเพื่อสุขภาพไหมคะแดงเคยอ่านในคอมเมนต์ของบางท่านที่ถามแดงมาเนอะปั่นน้ำผักอย่างเงี้ยกินแล้วกินเรื่อยๆกินทุกวันเลยคือน้ำผักก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดแบบโหเพื่อสุขภาพกินทุกวันผักใบเขียวทุกวัน แบบนี้ไม่ดีกับคนเป็นเลือดจางนะคะ ควรที่จะกินโปรตีนเนื้อสัตว์บ้างอ่ะแล้วลิงก์มาที่ข้อ 3 เลยเนาะข้อ 3 ก็คือกินเนื้อสัตว์บ้างนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่เนี่ยเราเป็นอันทราบกันว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่เน้นในการบำรุง เคยได้ยินไหมคุณแม่หลังคลอดไก่ดำตุ๋นโสมแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเมนูที่ช่วยในการสร้างเลือดเพราะว่าเนื้อไก่เนี่ยนอกจากจะมีโปรตีนสูงแล้วก็มีธาตุเหล็กในรูปแบบฮีมสูงด้วยนะคะ รูปแบบฮีมก็คือธาตุเหล็กที่แตกตัวได้ดีแล้วก็ดูดซึมได้ดีค่ะ จะมีมากกว่าในธัญพืชหรือว่าในผักใบเขียวนะคะ ข้อ 4 อยากให้จำไว้เลยนะคะ ว่ากินข้าวดีกว่ากินขนมปังนะคะ คนที่ขาดพลังงานเนี่ยพอถามลักษณะการกินของเขาไปนะ เช้าก็เร่งรีบค่ะ ไม่ค่อยได้กินอะไรกินคอนเฟลกกินโยเกิร์ตกินขนมปังนะคะ เสร็จแล้วกลางวันกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ตกเย็นบางทีอยากจะลดความอ้วนดูแลสุขภาพไม่ได้กินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้กินมื้อหลัก แบบนี้ขาดพลังงานแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เริ่มต้นวันด้วยการกินข้าว องค์ความรู้เรื่องข้าวเนี่ยแดงเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งเนาะตัวอักษรจีนที่แปลว่าข้าวเนี่ยมีนัยยะแฝงอยู่นะคะ เป็นเรื่องของพลังงาน เรื่องของชี่ แล้วแนะนำว่าให้ทานข้าวในตอนเช้านะคะ ข้าวเพิ่งหุงสดใหม่ๆในตอนเช้าเนี่ยพอกินเข้าไปย่อยเป็นสารอาหารในร่างกายแล้ว เราออกไปข้างนอกค่ะ ไปสูดอากาศรับพลังจากภายนอกเข้ามา ชี่กับพลังงานภายในภายนอกเสริมกันเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ดี คุณจะมีความสดชื่นแล้วก็มีพลังไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ ข้อ 5 นะคะเป็นวงเล็บที่อยากให้ย้ำเตือนไว้เสมอว่า ไม่ว่าเราจะเน้นกินอะไรเป็นหลักก็ตามนะคะ ก็อย่าลืมความหลากหลายกินให้หลากหลายเข้าไว้ อาหารมันมีหมวดหมู่ของมันค่ะ มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินแร่ธาตุไขมัน กินทุกอย่างให้ครบองค์ประกอบนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมหัศจรรย์มากเลย อะไรที่เราเน้นนะแล้วเรากินอย่างเดียว มันเกินร่างกายก็ต้องเหนื่อยขับออกอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันมีกระบวนการปรับสมดุลของมัน เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องเน้นกินอะไรเป็นพิเศษจนเกินไป เน้นแค่ว่ากินให้หลากหลายกินให้สมดุลแล้วกลับมาดูพฤติกรรมการกินของเราด้วย กินตอนเช้าเคี้ยวให้ละเอียดกินด้วยความเบิกบาน กินด้วยความรู้สึกขอบคุณ แบบนี้จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของการย่อย พอเรากินดีนะคะ เลือกกินดี แล้วเราดูแลเรื่องของพฤติกรรมการย่อยให้ย่อยดี นั่นแหละค่ะ จะเป็นตัวที่จะดึงให้เลือดเรากลับมาสมบูรณ์แล้วก็มีพลังงานที่สดใสอีกครั้งหนึ่งแล้วเรื่องเลือดนะคะ อย่ารีบร้อนประมาณ 3-4 เดือนเลือดถึงจะกลับมาสร้าง แล้วก็สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากินเพิ่มเลือดกัน แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ